Cleaning Day ตลาดยอดพิมาน และชุมชนชาวปากคลองตลาด ร่วมใจปลอดโรคปลอดภัย คณะผู้บริหารตลาดยอดพิมาน และตลาดปากคลองตลาด โดยดร.รจเรธ ปรีกราน รองประธานบริษัทตลาดยอดพิมาน และบริษัทปากคลองตลาด 2552 ร่วมกับสำนักงานเขตพระนคร โดยนายสุรเดช อำนวยสาร ผู้อำนวยการเขตพระนคร และนายฤทธิพันธ์ นันทศุภกร ผู้ช่วยผู้อำนวยการเขตพระนคร ดำเนินการ Cleaning Day ล้างทำความสะอาด พ่นสเปรย์น้ำยาฆ่าเชื้อ บริเวณพื้นที่ทั้งหมดของตลาดยอดพิมาน และตลาดปากคลองตลาด เพื่อเป็นการลดปริมาณฝุ่นละอองในอากาศ ป้องกันและลดความเสี่ยงการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 ตามนโยบายของผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร เพื่อให้ผู้ประกอบกิจการค้า และผู้ที่เข้ามาจับจ่ายสินค้าภายในตลาด ได้เกิดความมั่นใจและสบายใจที่จะเข้ามาภายในตลาดในช่วงเวลาวิกฤตของการแพร่ระบาดในครั้งนี้ ปลอดโรคปลอดภัย